สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวคราวในวงการมือถือกันนะคะ มีสามเรื่องหลักๆ ที่น่าสนใจค่ะ ทั้งเรื่อง eSIM ที่อาจจะย้ายค่ายง่ายขึ้น การอัปเดต One UI 8 ของ Samsung ที่มาเร็วผิดคาด แล้วก็ข่าวแรกของ Galaxy A57 ค่ะ
อืม ครับ ประเด็นพวกนี้มันสะท้อนภาพรวมที่น่าสนใจเลยนะครับ คือทั้งเรื่องความพยายามจะเชื่อมต่อข้ามระบบปฏิบัติการ แล้วก็เรื่องวงจรการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ดูเหมือนจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การแข่งกันในตลาดกลางที่ยังเข้มข้นเหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลย เรื่อง eSIM เนี่ย ตอนนี้ถ้าใครจะย้ายจาก iPhone ไป Android หรือกลับกัน ก็คงรู้ว่ามันค่อนข้างวุ่นวาย ต้องไปติดต่อศูนย์บริการอะไรแบบนี้ตลอด
ใช่ครับ ขั้นตอนมันยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
แต่ล่าสุดเหมือนมีข้อมูลหลุดออกมานะคะ เห็นว่าในโค้ดแอป SIM Manager ของ Google เนี่ย มันมีบอกใบ้ว่า iOS 19 อาจจะยอมให้ย้าย eSIM ไป Android ได้โดยตรงเลย แบบไร้สายไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์แล้ว
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากครับ ถ้าทำได้จริงนี่คือสะดวกขึ้นเยอะเลย วิธีการที่เขาคาดการณ์กันก็คือ อาจจะคล้ายๆ การย้ายระหว่าง Android ด้วยกันตอนนี้แหละครับ คือใช้ QR code สแกนจากเครื่องใหม่ แต่อาจจะต้องมีรหัสยืนยันอะไรบางอย่างจาก iPhone เครื่องเก่าด้วย
แล้วทำไม Apple ถึงอาจจะยอมเปิดทางให้ง่ายขึ้นล่ะคะ ปกติเขาจะค่อนข้างปิดระบบนิดนึง
นั่นสิครับ อันนี้ก็น่าคิด อาจจะเป็นเพราะแรงกดดันจากกฎระเบียบในบางประเทศ หรืออาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์ คือแทนที่จะกักคนไว้ด้วยความยุ่งยาก ก็ไปเน้นสร้าง Ecosystem ให้น่าใช้แทนหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูครับ
อืก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าจริงนี่คือดีเลย ลดขั้นตอนไปได้เยอะ แต่ก็ต้องรอ confirm ในงาน WWDC ปีหน้าอยู่ดีนะคะ ว่าจะประกาศจริงหรือเปล่า
ครับ แล้วถ้า Apple เปิดทางแบบนี้จริง ก็น่าคิดว่าฝั่ง Android เองก็คงพัฒนาฟีเจอร์ย้ายกลับไป iPhone ได้ง่ายๆเหมือนกัน
จริงค่ะ ทีนี้จากเรื่องข้ามแพลตฟอร์มมาดูเรื่องในบ้านของ Android กันบ้าง Samsung นี่ไวมากเรื่องอัปเดต เพิ่งจะปล่อย One UI 7 ตัวเต็มไปแป๊บเดียวเอง ตอนนี้มีข่าวว่าเริ่มทดสอบ One UI 8 Beta แล้วเหรอคะ บน Android 16
ใช่ครับ เริ่มทดสอบภายในแล้วกับเครื่องกลุ่ม Galaxy S25 ในบางประเทศ ซึ่งถือว่าเร็วกว่าปกติมาก
เร็วจริง ๆ ค่ะ ปกติน่าจะรออีกสักพักใหญ่ ๆ เลย ทำไมรอบนี้ถึงเร็วกว่าเดิมล่ะคะ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะ Google เองก็เหมือนจะขยับไทม์ไลน์ Android 16 ให้เร็วขึ้นด้วยครับ แต่ปัจจัยหลักจริง ๆ น่าจะเป็นความตั้งใจของ Samsung เอง ที่อยากจะเป็น กลุ่มแรก ๆ ที่ปล่อยอัปเดต Android เวอร์ชันเสถียรให้ผู้ใช้ได้เร็วที่สุด ซึ่งเรื่องอัปเดตเร็วนี่ก็เป็นจุดแข็งจุดขายสำคัญของเขาเลยในตอนนี้
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วใน One UI 8 ที่เริ่มทดสอบเนี่ย มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจเปิดเผยมาบ้างคะ นอกเหนือจากของ Android 16 เอง
ใจผู้ใช้มากขึ้น แล้วก็ปรับให้เข้ากับอุปกรณ์แต่ละขนาดจอได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็มีฟีเจอร์ชื่อ AuraCast
Auracast คืออะไรคะ
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Bluetooth LE ครับ ที่ทำให้มือถือเครื่องเดียวเนี่ย สามารถส่งสัญญาณเสียงไปให้หูฟัง หรือลำโพงหลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้เลย เหมาะกับเวลาอยู่ในที่สาธารณะ เช่น ฟังบรรยายในห้องประชุม หรือฟังเสียงประกาศในสนามบิน อะไรแบบนั้น อาจจะใช้ QR code ช่วยในการเชื่อมต่อ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ ดูมีประโยชน์ดี
ครับ แล้วก็มีปรับปรุงเรื่อง Samsung Account ให้ล็อกอินที่ศูนย์บริการง่ายขึ้นด้วย QR หรือ NFC แอป Reminder ก็เพิ่มโหมดเดินทางมี To Do List แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้ แล้วก็เพิ่มปุ่ม Quick Share ใน Quick Settings ให้แชร์ไฟล์ง่ายขึ้นครับ
โห ฟีเจอร์เยอะเหมือนกันนะคะ การเน้น AI กับ Personalization นี่ก็ต้องกับเทรนด์ตอนนี้เลย
ใช่ครับ ส่วน Auracast ก็เหมือนเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้ Ecosystem ของ Samsung เองด้วย ให้ผลิตภัณฑ์เขาทำงานได้ดีขึ้นไปอีก
อืม ทำให้ภาพรวมน่าใช้ขึ้นเยอะเลย
ครับ การอัปเดตเร็วพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ แบบนี้แหละครับ ที่ช่วยสร้างความแตกต่างให้แบรนด์ได้
ค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายกันค่ะ เรื่องฮาร์ดแวร์ใหม่ มีข่าวลือของ Samsung Galaxy A57 ออกมาแล้ว
ครับ Galaxy A Series นี่เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะ ข่าวแรกของ A57 ก็เริ่มมีมาแล้ว ข้อมูลที่ออกมาตอนนี้บอกว่า A57 จะใช้ชิปเซ็ต Exynos ตัวใหม่ครับ คือ Exynos 1680 รหัส S5E8865 Codename Terra
Exynos 1680 ตัวใหม่เลยเหรอคะ แล้วเรื่องประสิทธิภาพเป็นไงบ้าง พอมีข้อมูลไหมคะ
รายละเอียดสเปคเต็ม ๆ ยังไม่มีครับ แต่คาดว่า GPU น่าจะยังเป็น Xclipse ที่พัฒนาร่วมกับ AMD เหมือนเดิม ซึ่งในรุ่นก่อนหน้าคือ A56 เนี่ย ชิป Exynos 1580 กับ GPU Xclipse ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับมือถือระดับกลาง
ใช่ค่ะ A56 นี่ถือว่าโอเคเลย งั้น A57 ก็น่าจะยกระดับประสิทธิภาพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ก็คาดหวังอย่างนั้นครับ การที่ Samsung ยังคงพัฒนาชิป Exynos สำหรับตลาดกลางเองอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับตลาดนี้มาก อาจจะเพื่อควบคุมต้นทุนหรือปรับแต่งให้เข้ากับซอฟต์แวร์ของตัวเองได้ดีที่สุดด้วย เพราะ A Series นี่คือรุ่นที่สร้างยอดขายหลักๆ ให้เขาเลย
แล้วคาดว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่คะ A57 เนี่ย
ตามรอบปกติก็น่าจะประมาณช่วงต้นปี 2026 ครับ อีกพักใหญ่เลย
อ๋อค่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่อง eSIM ที่อาจจะสะดวกขึ้น การอัปเดตซอฟต์แวร์ที่เร็วขึ้นของ Samsung พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆใน One UI 8 แล้วก็การพัฒนาฮาร์ดแวร์รุ่นกลางอย่าง A57
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มันก็ชี้ให้เห็นว่าวงการมือถือมันไม่มีหยุดนิ่งจริง ๆ นะครับ มีทั้งการพยายามจะทลายกำแพงระหว่างระบบ แล้วก็ขณะเดียวกันก็พยายามสร้างจุดแข็งในบ้านตัวเองให้มากขึ้น ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ ก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่าสำหรับผู้ใช้งานอย่างเราๆท่านๆเนี่ย ณ ตอนนี้ปัจจัยอะไรมันส่งผลต่อประสบการณ์ใช้มือถือมากที่สุด จะเป็นความเร็วของซอฟต์แวร์ที่อัปเดตตลอด หรือว่าเป็นพลังของฮาร์ดแวร์ที่แรงขึ้นเรื่อยๆ หรือจริง ๆ แล้วเป็นความสะดวกในการใช้งานข้ามแพลตฟอร์มกันแน่ น่าคิดนะครับ